ตั้งแต่ปีที่แล้ว ลุยด่านหน้าทุกสิ่งอย่างใดศูนย์พักคอยโรงพยาบาลสนาม จนกระทั่งแฟนติดไปแล้ว ทุกคนทีมงานติดหมดแล้ว อีแม่หมอยังเป็น Survival รอดทุกซีซั่นทำยังไง ดูคลิปนี้ให้จบจ้ะ
วันนี้หมอจะมาทำ IV treatment เพราะว่าภูมิคุ้มกันสำคัญที่สุด คนรอบตัวหมอติดโควิดหมดแล้ว ตอนนี้ดิฉันยังรอดจ้า ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาดูว่าอัดวิตามินแน่นของแม่เป็นยังไง เดี๋ยวมาตามกันเลยค่ะ
เพราะภูมิคุ้มกันสำคัญที่สุดนะคะ คือถ้าเรามีร่างกายที่แข็งแรงและภูมิคุ้มกันที่ดี เราจะต่อสู้กับเชื้อโรคใด ๆ ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่โควิดก็จะอะไรที่จะเข้ามาปุ๊บ เราสู้ได้หมดจะสู้กูปีใด ๆ คือถ้าสมมติว่าแฟนติดขนาดนี้แล้วกินน้ำแก้วเดียวกันขนาดนี้ แล้วดิฉันไม่ติดดิฉันคิดว่าดิฉันจะไม่ติดแล้วหรือเปล่า สมพรปากสาธุจริง ๆ แล้วถึงแม้จะติดหรือไม่ติดเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือภูมิคุ้มกันสำคัญที่สุด เพราะว่าพอจะเพลียจะเหนื่อยจะอะไรทำงานหนักเนี่ยมาให้ปุ๊บเดียวอะ fresh ขึ้นมาเลยนะคะ ตัวนี้เป็น ด็อกเตอร์ Case Secret นะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ สารที่เพิ่มภูมิคุ้มกัน แล้วก็วิตามินมากกว่า ยี่สิบหก ชนิด ให้แค่ สิบ นาที รู้เรื่องจ้ะมันมีตั้งแต่ megadose detox วิตามินให้ให้แต่วิตามินอย่างเดียวก็ได้ เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันได้เหมือนกันหมดเลย ราคาหลักพันต้นๆสำหรับสุขภาพมันคุ้มสุดๆเลยค่ะ